สวัสดีจ้าพี่น้องบรรยากาศยามแลงก็พากันไล่ควายเข้าคอกแล้วก็พากันมาใส่มองนี่ล่ะจ้าเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆพี่น้องตะวันกำลังตกดินโอ้นะเอาด่างมาใส่สองอันเด้อพี่น้องพุ่นด่างสุดท้ายใกล้แล้วๆเต่งแดงเต่งพุ่นมาแล้วพี่น้องเรียบร้อยมื้อเช้าจั่งสิมายามพุ่นนะเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้สงสัยจะได้ปลาพี่น้อง ดีใจมากนะได้ปลาแท้ๆเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้เพิ่นเอิ้นให้มาเอาปลาอีหลีตัวพี่น้องอันเดได้ปลามาตัวหนึ่งพี่น้องเด้เอาผาแยงมาเด้อผลโชว์อีกต่างหากพี่น้องโชว์แล้วได้หนึ่งตัวมื้ออื่นเช้าก็จะพากันมายามเด้พี่น้องเสร็จเรียบร้อยบัดที่นี้หันมายามกันแล้วเด้อพี่น้องมายามของอีกมือหนึ่งพูนะด่างเอามาใส่สองด่างเด้อพี่น้องนั่นด่างแรกผ่านไปมานมานพี่น้องด่างด่างแรกมานคักนั่นฟ้าวใส่ถุงบรรยากาศยามเช้าก็เป็นสีเย็นๆจักหน่อยมีหมอกลงอยู่เด้พี่น้องอืมด่างแรกก็เอาใส่กระสอบเรียบร้อยละพี่น้องไปลงน้ำต่ออีกพี่น้องยังเหลืออีกมองที่สองไปลุ้นกันพี่น้องนู่นทั้งหนาวบรรยากาศยามเช้าเนาะพี่น้องหมอกก็ลงไปแล้วไปเอาดังอันที่สองแล้วโอ้นะบรรยากาศให้ชมบรรยากาศพี่น้องบรรยากาศยามเช้าเย็นๆบรรยากาศแดดอ่อนๆบัดทีนี้พูนลงไปเอาด่างที่สองแล้วพี่น้องไกลอยู่ด่างอันที่สองรอบนี้ปูนใส่ไกลคักขนาดด่างแรกอะใส่ถุงเรียบร้อยแล้วหั่นใส่ถุงเรียบร้อยแล้วพูนรอยเข้าเจ้ามายกยอพี่น้องยกยอเบิ่งบรรยากาศพุ่นหนทางมาเด้อพี่น้องทางขี่รถมาอันด่างที่สองมาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะเพิ่นละมาฮอดเพิ่นกะเอาใส่กระสอบเลยมีการว่าฝากไปปลดอยู่บ้านว่าซั่นว่าเอาไปปลดปลาอยู่บ้านเด้อข่อยหนาวว่าซั่นอืมเอาใส่กระสอบกระสอบก็กระสอบน้อยมาพี่น้อง จะพากันฟ้าวเอาไปบ้าน คนลงน้ำละหนาวแล้ว ไปใส่เรียบร้อยเรียบร้อยบัดทีนี้ก็ได้เวลา กลับบ้านกันนะพี่น้อง ไปปลดปลาอยู่บ้านใส่เรียบร้อยแล้ว มากับลูกหน่อยแต่งแรงแต่งแรงแต่งแรงแต่ง หุ่นมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องฮอดบ้านแล้วพุ่นน่ะ ละควายพี่น้อง หุ่นได้ปลาอิหยังว่าผุนได้ปลาขาวปลาเข็งก็มี โอ้ผุนปลากระไทเพิ่นว่าเพิ่นโชว์ปลากระไทไข่เต็มท้องว่าซั่นว่า ผุนหาอยู่หากินฮู้น่ะพี่น้องปลาเข็งตัวบักใหญ่เลย ไข่เต็มท้องเด้นั่นน่ะ โอ้ ผุนพี่น้องเห็นแวบๆบ่เห็นปลาดูดฝุ่นบ่พี่น้อง หั่น ปลาดูดฝุ่น โอ้ยติดมานำเขาเสยปลาดูดฝุ่นก็ได้ พุ่นน่ะ โอ้ได้หลายอยู่เด้พี่น้องพอ หาอยู่หากินพี่น้องก่อไฟก่อนก่อไฟนี่ก่อไฟถาแล้วนี่ ก่อไฟถาแล้วก็ปิ้งตัวพี่น้อง ปิ้งกินกับตำบักหุ่งตำบักถั่ว สุกเรียบร้อยพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อจ้า ขอบคุณที่เขามาติดตามขอบคุณที่เขามารับชมเด้อพี่น้อง ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้ามื้อนี้ก็กิน ปิ้งปลากับตำบักหุ่งขอบคุณที่มาติดตามเด้อจ้าบ๊ายบาย